สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันกับต่ายค่ะ ก็คลิปนี้นะคะต่ายก็จะนำผักเป็ดนะคะที่ได้ปักชำไปนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ รากงอกทุกกิ่งเลยนะคะ แบบนี้นะ นำกิ่งผักเป็ดที่ได้ปักชำไปค่ะ เอามาลงดินนะคะ ดูสิคะรากงอกเยอะมาก อันนี้แช่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ เพียงสองวันค่ะ ที่ต่ายได้ทำคลิปให้ดูนะคะ เมื่อก่อนหน้านี้นะ แล้วก็จะถือโอกาสนะคะ มาอัปเดตตัวผักเป็ดให้ดูด้วยนะคะ บริเวณที่ต่ายได้ลงปลูกไปนะคะ ตอนครั้งแรกค่ะ ก็เจริญเติบโตงอกงามนะคะ ใบนะคะตั้งชูขึ้นแสดงว่าเขารอดแน่นอนนะเนี่ยค่ะ ต่ายปักชำทั้งหมดสองแก้วด้วยกันค่ะ รากงอกดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนนี่เห็นไหมเอ่ย ง่ายมากๆนะคะ การขยายพันธุ์ผักเป็ดนะ วันนี้จะเอามาลงดินค่ะ เลยถือโอกาสชวนทุกคนนะคะ มาลงดินผักเป็ดด้วยกันค่ะ พอดีว่าฝนตกนะคะ จริงๆเนี่ยต่ายได้คลุกดินกับปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็แกลบดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วฝนตกหนักนะคะ ดินก็เลยอยู่ในสภาพนี้นะคะ แต่พรวนกันอีกนิดหน่อยก็ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่อนข้างง่ายนะคะ ทำแบบง่ายๆนะทุกคน ปลูกง่ายมากค่ะ ผักชนิดนี้นะคะ มีหลายคนยังไม่ทราบว่าผักเป็ดเนี่ยทานยังไงนะคะ ก็คือเราจะกินสดเลยก็ได้นะ จะเอาไปผัดน้ำมันหอยได้เหมือนกันค่ะ อ่า ส่วนมากแต่ก็จะ ทานสดเลยนะคะ ทานกับน้ำพริกค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ พรวนดินแบบนี้นะคะ รากเนี่ยติดทุกกิ่งเลยนะคะ ต่ายก็จะลงแบบง่ายๆเลยค่ะทุกคน นี่แค่นี้ค่ะ แล้วก็ปักลงไปในดิน ขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะ บางอย่างก็ <laughs> อาจจะเคยชินนะคะ บางทีแต่ก็ปลูกแบบใช้มือเปล่านะคะ แต่ว่ามี คนคอมเมนต์นะคะว่าควรจะใช้ถุงมือนะ เนี่ยค่ะ แต่ก็พยายามปรับปรุงนะคะ ในหลายๆคลิป อ่า อันนี้เราก็ลงไปแบบง่ายๆเลยค่ะ รากติดแบบนี้แล้วนะ เกิดแน่นอนค่ะ บางคนก็จะเรียกผักชนิดนี้นะคะว่า Brazilian Spinach แต่เองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าชื่ออะไรเนาะ ปลูกง่ายมากๆค่ะ นี่หมดแล้วหนึ่งแก้วนะคะ อันนี้ก็อีกแก้วหนึ่งนะคะ ที่ได้ทำการชำน้ำไว้ค่ะ รากงอกดีมากๆเลย ขยายพันธุ์ง่ายมากนะ นี่ค่ะ ชำไปเลยค่ะ เอาลงดินแบบง่ายๆเรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้นะคะ นี่ค่ะ คือตัวใหม่นะ ที่ได้ลงไปค่ะ อ่า เดี๋ยวขอพรวนบริเวณเก่าสักนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือพื้นที่แคบหน่อย แต่จะใช้เป็นเสียมเล็กๆแล้วกันค่ะ พรวนดินให้เขานิดนึงค่ะ อ่า หลังจากนั้นก็รดน้ำได้ตามปกติเลยค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะ รดน้ำตามได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ใครที่ได้ลองปักชำนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่ารากงอกเร็วนะคะ แล้วพืชชนิดนี้เนี่ยพอเอาลงดินนะคะ ผ่านไปเพียงวันเดียวนะ ก็รู้เรื่องเลยค่ะ ต้นตั้งชูขึ้นแน่นอนรอดแน่นอนนะคะ อ่ะโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ